อ้าวเห็นโลโก้โตโยต้าไม่ใช่นะเป็น nissan นะครับเป็นนิสสัน Big M
ครับอันนี้เป็น nissan ตั้งแต่ตั้งติดป้ายโตโยต้า
ครับอันนี้ก็คือสปอนเซอร์เรานะครับ
ใช่ใช่ใช่
ปกติแล้วเนี่ยรถที่ผมเห็นเนี่ยซูซูกิกาลิเปียนอีซูดีแม็กนั่นนู่นนี่แต่ว่าผมเห็น nissan แค่คันเดียว
ครับ
ในงานนะครับทำไมพี่ถึงเลือกใช้
ครับ
nissan BIG M
ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมชอบรถสไตล์อเมริกันครับมันจะหน้าเหลี่ยมๆประมาณเนี้ย
หน้างุ้มๆเหมือนปลาดุกชนเขื่อน
อันหนังงุ้มๆเหลี่ยมๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยประมาณนี้
บึกๆ
ครับใช่ใช่ใช่แล้วก็
ครับผม คือ
เรื่องของเรื่องคือ ผมมีคันนี้อยู่ที่บ้านแล้ว
อ๋อรถใช้งานเลย
ส่วนหนึ่ง ใช่รถใช้งานจริงครับ
ครับไม่คิดเหรอว่าเอา nissan มามันจะสู้เขาได้วะ
สู้เขาได้ไหม จริงๆเราเป็นรถเที่ยวป่าครับเที่ยวป่าคือปัจจุบันก็ยังใช้เที่ยวป่าใช้ขับจริง
ครับ อ๋อ
อย่างที่เราขับมาแข่งเนี่ยคือขับมาจากบ้านนะครับจากหัวหินเราไม่ได้ขึ้นสไลด์มานะ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ใช้ในชีวิตจริงได้
แสดงว่ารถคันนี้มีแอร์เย็นเพียงเพราะไม่ได้ลื้อแบบดูเดือด
มีแอร์ครับ แอร์เย็นเพ แอร์เย็นแต่เพลงไม่พอครับหรือทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันหนักเกิน
ไม่น่าฟังได้ยินนะครับเพราะยางพี่น่าจะดังกว่าเพลงเยอะ
ครับครับ
นะครับโอเคภายนอกพี่แต่งอะไรไปบ้าง
ภายนอกเหรอครับ จริงๆแล้วมันก็รูปทรงเดิมเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเดิมหมดยกเว้นเอากระจังหน้าออก
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่ามันตอนไปเล่นรถไฟมันแตก
ครับ
ก็เลยต้องใส่ไฟใหม่
เป็น LED
ครับ
สว่างสว่างอันนี้โอ้โหพี่
แล้วก็
ส่องนี่หน้ามืดเลยนะ
ก็ต้อง
อันนี้คือไฟส่องสว่างหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นไฟส่องสว่างครับ
ครับอ๋อ
แต่ว่าไปใช้ในการแข่งขันหรือว่าเข้าป่าอะไรเนี้ยเพราะมันจะให้ความสว่างได้เยอะ
เหมือน
แต่ผมว่าลงตัวนะดูดิ สวยอะ
คือแบบพอมันเป็นเม็ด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 แล้วก็มาลงตัวนะก็ balance ได้ดีนะครับแล้วก็อันนี้อะไรพี่โดเดแบบนี้ผมเหมือนว่ามันเป็นแหนบอ่ะ
ครับ ไอ้นี่ครับไอ้นี่เราใช้วินเพลาครับวินเพลาจากท้ายมา
อ่า
วินเพลาจะโผล่ตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ สลิงหรือว่าเชือกจะขึ้นมาคล้องตรงนี้
ครับ
ทีนี้เวลาเราคล้องเราดึงวินนะครับ มันจะต้องให้ตัวได้เวลาเราดึงมากเกินไปมันจะโยกปุ๊บ
อ่าฮะ
นะครับมันสามารถให้ตัวได้
ครับ
นะครับไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่า มันตึงหรือยัง
อ๋อก็คืออันนี้คือถ้าเกิดมันตึงปุ๊บ
ใช่ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
สาธิตหน่อยครับพี่
ครับให้ตัวได้
ปึ๊บ
ประมาณนี้
โอเค
อ๋อ
ครับ
แต่เวลาแข่งก็แขวนไว้อย่างนี้
เวลาแข่งก็ใช้อีกตัวมาแขวนครับ
ครับอ๋อ
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เชือกมา
ครับ แขวนไว้ก็คือให้รู้ว่ามันตึงแล้ว
ครับครับ
โอเคครับก็เป็นเทคนิคเรียกว่าแบบบ้านๆจริงๆ
ครับ
ไทยทำนะฮะแล้วก็ รอบด้านสี
สีของเดิมมันเป็นเสียวคล้ายๆเขียวหัวเป็ดนะฮะ
ครับนี่สีเดิมสีเดิมยังอยู่นี่อันนี้ใช่ไหม
บิ๊กเอ็มมันจะมีเขียว ใช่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 ครับ
เออ ครับ L แล้วก็มาทำเป็นสีนี้
ทีนี้ ทำเป็นสีเขียวด้านสีเขียวทหารนะครับ
อ๋อที่เขาเรียกสีระเบิดอะไรป่ะพี่
มันสีระเบิดน้อยๆครับมันไม่ใช่ระเบิดจริงจังเพราะพ่นกันเองครับ
สีเม็ดส้ม อ๋อ ระเบิดลูกเล็ก
ครับครับระเบิดลูกได้
ครับ
ครับ
เอ้ยแต่สวยเอ้ยแต่เนี่ยผมตอนผมไลฟ์อะ คนบอกว่าเนี่ยทีมชมไพรชมไพรทีมที่ดังมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับแบบ FC มาเยอะมากใน
ครับ
XO ผมก็งงไง
ครับจริงๆก็อยากคุยนะ
ครับ
ปีแล้วผมได้ Like and Share อันดับหนึ่งครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
มิน่าล่ะ
ครับ
ผม
นี่
ที่แรกผมก็งงว่าคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่าชมไพรชม
ใช่
ครับชมไพร
ไพรอ๋อใช่ครับรถพวกนี้ต้องชมไพรอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ <laughs> ชม
อ๋อ
ไม่ใช่เขามาพิมพ์ชื่อทีม
ไพรชมไพร
อ๋อ
มาพิมพ์ชื่อทีม
โอเค
ชื่อทีมชมไพรครับ
ครับ
ครับอันนี้นี่กองซิ่งแต่อยู่นี่เลย
อ่าฮะ
อยู่ในห้องเครื่องไม่ได้แน่นอน
ครับน้ำเข้าเครื่องไม่ได้แน่
ครับ คันนี้ลุยน้ำได้ลึกสุดเท่าไหร่พี่ที่มันสามารถไปได้ไม่พัง
ถ้าไม่พังแล้วครับ
ที่เคยเลยพี่
ที่เคยนะครับ
ลุยน้ำลึกแค่ไหนเอาสุดๆเลย
ที่เคยก็อยู่ประมาณนี้มิดล้อ
ครับ
โอ้แต่มิด
ครับประมาณนี้
เข้า
ล้อก็
เข้ารถ
รถไหม ก็คือนั่งตูดเปียกไปเลย
ครับผมนั่งตูดเปียก
แล้ว ถ้าแบบสูงสุดที่ได้พี่ประมาณไหน
ก็ อย่าให้น้ำเกินไอ้เนี่ย แล้วก็แต่จริงๆเราต้องหายใจได้
เดี๋ยวนะพี่ ครับ
น่าจะประมาณนี้
คือ
ที่เรายังหายใจได้
ถ้าแม่งมีขนาดนี้พี่ต้องใส่ snorkel แล้ว
ใส่ snorkel
บุ๋งบุ๋งไปเงี้ย
ใช่ใช่ต้องมีสองกันเนาะ ต้องมีสองครับ
โอเคครับ
แล้วข้างหลังนี่อะไรอะครับพี่
ไอ้นี้เป็นปั๊มลมครับ
อ๋อ
ปั๊มลมใช้ในการยิงพวก air lock หรือไม่ก็เป็นพวก winch นะครับ
ครับ
เราใช้ปลดเราใช้ฟรีโดยการใช้ลมยิงอะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนหนึ่งใช้เติมลมด้วย
อ๋อ ก็คืออันเดียวครบ
เติมลมได้ครับ
อ๋อมีหัวเติมลม
เติมลมด้วย
ลมยางอ่อนลากได้เลย
แล้วก็ใช้งานจริงด้วย
ครับอ๋อแจ๋วแจ๋วแล้วล้อครับเป็นล้ออะไรวะ
ไอ้ล้อนี่มันเป็นของ
อันนี้อ๋อ
Swamper ครับ
ที่ฝรั่งเขาเรียกไอ้พวกปีนหินไอ้ rock crawler อะไรนั่นป่ะครับ
ใช่มันเป็นยี่ห้อ Super Swamper ครับ แต่ว่าตัวนี้ผลิตในประเทศไทยนะราคาจะไม่แรงมาก
อันนี้ เป็นล้อแม็กหรือล้อเหล็กครับ
กระทะเป็นกระทะเหล็กครับถ้าเป็นกระทะแม็ก
เหล็กเลย
เนี่ยเราก็เครื่องยาวจะเสียงอย่างนี้แหละ
มันจะแตกครับเรากระทบหินนะครับ
ครับ
เวลาเราเบียดหินจะแตก
ครับอ๋ออันนี้คือเบียดก็เบียดไปมันจะเบี้ยวอะไรก็ซ่อมได้
ใช่มันซ่อมไม่ได้แต่ว่ามันยางไม่หลุดขอบครับ
ครับโอ้
แม็กไม่แตก
เยี่ยมเลยอันนี้ก็เป็น ถ้าแตกปุ๊บเนี่ยยางก็หลุดขอบลมรั่วออกหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้แจ๋วเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็พูดคุยกับพี่หนุ่ยเรื่องของภายนอกของลุคที่มาเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องเครื่องไหม
ครับ ใช่ อยากรู้มากเลย QD 32มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับ พี่ช่างหน่อยไหม
ช่างเขียวช่างเขียว
อ๋อไม้หน้าสามไหมพี่
เอาอันนี้นี่ก็ไม้หน้าสามอีกโอ้ตายแล้วโหด
ต้องเปิดเครื่องเลยไหมพี่ เปิด
เปิดเลยครับ
เปิดเลยครับ
เครื่องก่อนไหม
ผมเปิดเลยฮะ
เปิดเลยครับ โอเค
โอ๊ย โดนท่อไทเทเนียมเลย
โอ้โหอันนี้คือสวยสุดแล้วใช่ไหมไทเทเนียมเนี่ย ครับ เอ๊
ขาย BD 25พี่
คือเอาจริงนะผมเห็นปุ๊บผมก็นึกว่า
ขาย
BD จริงๆผมดูไม่ออก อ๋อ คันนี้เป็นเครื่อง QD 32 มาจากรถอะไรครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เข้าใจว่าเป็น6ล้อเล็กนะพี่เนาะที่เอามาครับ
ครับ อ้าวแล้วทำไมถึงเลือกเครื่องนัดแบบซีรีส์ประหลาดๆแบบนี้ล่ะพี่
ด้วยตัว body ที่มันเป็นรถเที่ยวป่าหนัก
ครับ
นะฮะที่คุยกันกับพี่ในกลุ่มคือคันนี้ body เต็มมันหนัก วางคานแข็งแล้วเรียบร้อยต้องการพละกำลังเครื่องที่ค่อนข้างเยอะหน่อย
ครับ
เดิมมันเป็นเครื่อง BD 25 Direct
อ่า
เกาะโบแต่ก็ยังตอบสนองความต้องการแกไม่ได้
อ่าฮะ
ก็เลยปรึกษากันในกลุ่มก็เลยพี่ก็ว่าถ้างั้นเอานี้ดีกว่าลอง QD 32เพราะมันเป็นเครื่องบล็อกใหญ่
ครับ
3,200
อืม
ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ครับเอามาวางจับคู่เข้ากับเทอร์โบเดิมมันเป็นเทอร์โบเดิมนะก็ยังไม่พอแกอีกก็เปลี่ยนเป็น F5
อ๋อตามสูตรกระบะซิ่ง
ตามสูตรครับ
แต่นี่คือเครื่อง
ทำ
QD32 เนี่ยอะไรในประเทศไทยมีไหม
เยอะพอสมควรพี่แต่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะจนเกินไม่ได้เยอะมากครับ
ครับ แต่ว่าก็คือมีอะไรปุ๊บยังซื้อมีเพราะอ๋อมันอยู่ในรถ
มีครับ
รถหกล้อซึ่งบ้านเราก็มี
ใช่ครับ
อ๋อครับก็ผมว่าก็ดีนะคือแบบหลายๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยแบบเปิดมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเครื่อง Isuzu หรือ Toyota ก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วก็ยังอนุรักษ์นิสสันอยู่
ครับ ครับ
แต่ผมสังเกตนะมีแอร์จริงๆนะมีคอมแอร์ด้วย
มีครับมี ทุกคันที่เป็นรถในกลุ่มของชมไพรจะมีแอร์
ครับ
เพราะต้องใช้ในการเดินทางจริงๆครับ
ครับ อันนี้หม้อน้ำไม่มีอยู่ข้างหน้าละอยู่ข้างหลัง
หม้อน้ำจำเป็นต้องย้ายเพราะว่าในบางทริปที่เราไปเจอ
ครับ อ่า
หนักๆมันค่อนข้างเป็นปัญหาในเรื่องของ
หม้อน้ำแตก
โคล
อ่า
นที่เข้าไปอุดตันความร้อนขึ้นครับนั่นเลยเป็นประเด็นทำให้เราต้องย้าย
ครับ อ่า ทีไปกระแทกปุ๊บหม้อน้ำแตกอีกก็เลยไปอยู่ข้างหลังซะ
ถูกต้องครับเครื่องมันเขย่า
ครับ
ครับ
อ๋อ เพราะว่านี่ก็คงไม่ได้แบบขับกันเนิบๆไปก็ไปกันแบบ
ก็มีบ้างนิดหน่อยในจังหวะนั่นนะครับ
สุดทางอ่ะ ครับ แล้วเรื่องของช่วงล่างเราทำยังไงครับ
ช่วงล่างตัวนี้เดิมมันเป็นตัวขับ2
ครับ
ครับก็ modify ตัวนี้จับคู่เข้ากับคานก็ยังเป็นนิสสันเหมือนกัน
เป็นคานจาก
นิสสันซาฟารี Y60 ถูกไหมพี่ครับ เป็นนิสสัน Y60
ก็จะเป็นซีรีส์เดียวกับพวกแลนด์ครูเซอร์แหละแต่ว่าเป็นนิสสัน
คล้ายๆใช่ครับจะเป็นรถทางเมืองนอกที่เรานำคานเข้ามาครับ
ครับ ครับ ปกติเขาจะวางคาน VX ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ครับ
อ่า
แต่ด้วยความเป็นนิสสันก็ไปต่อนิสสันต่อเลยนะพี่นะ
ก็ นี่นิสสัน lover จริงๆนะปกติเป็นคนอื่นนี่
<laughs>
ก็มีแต่เปลือกปุ๊บข้างในก็ไส้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ครับด้านหน้า Y60 เนาะ
ด้านหน้าเป็น Y60
ด้านหลังเป็น VX
Y VX 80
ครับตรงนี้ ผสานกันแล้วครับพี่
ครับ
ด้านหลังเป็น VX 80
อ้าวแล้วอัตราทดอะครับมันไม่เท่ากัน
อัตราทดเท่ากันครับ
ครับคือเราโมแล้ว
ตอนนี้เฟืองมันหาได้แล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดหน้าอย่างหลังอย่างเกิดอัตราทดไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้นพี่
ไม่สมควรที่จะใช้พี่เฟืองระเบิด
ครับ อ่าฮะ
เฟืองไม่ระเบิดก็มาที่เกียร์ระเบิด
ครับ
ครับเพราะว่ารอบส่งกำลังที่มันไม่เท่ากัน
บางคนบอกว่าขับแล้วรถมันจะ
เขย่าใช่ใช่ครับเพราะว่ารอบนี้จะไปนี่ยังไม่ไปเลยอะไรประมาณนั้น
กระโดกกระเดก แล้วมันก็มีโอกาส ก็ ล้อล็อกก็มีโอกาสเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคเป็นทริคที่คนจะเล่นรถขับสี่ต้องรู้
ครับ
แล้วพวกโช้คอัพอะไรพวกนี้
โช้คอัพก็ทั่วไปครับใช้ทั่วไปเลยครับไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็น
ครับ ครับ
แบรนด์อะไร high-end มากแต่ก็ไม่ได้ธรรมดาหรอกพี่ เพ <laughs> ราะแก
โหระดับนี้ธรรมดาไม่ได้
ก็ใส่ซะคู่ก็ประมาณของไอรอนแมนนะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็น
ครับ
Profender
ครับ
ทั่วไปครับ
ชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับช่วงล่าง
คู่หน้าอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท
อ๋อ
หมื่นต้นละ7,000
ครับ
ถูกมากนะครับ
ครับ
ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นต้องเป็นแสน
อ๋อไม่พี่เรา
ครับ
ถ้ามันเป็น coilover โช้คในรถการ์ตูนอันนั้นน่ะใช่คู่ละหลายหมื่นถึงหลักแสน
อืม ครับ
ครับแต่ว่าสำหรับรถที่เที่ยวป่าทั่วไป ใช้เป็นรถแหนบอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เป็นรถสปริงอะพี่
อืม อ๋อนี่แหนบด้วย
แหนบครับแหนบ
อ๋อแหนบหน้าแหนบหลังด้วยผมไม่ธรรมดาเลย
นะหน้าหลัง ครับ
ก็แหนบเนี่ยทนแน่ๆแล้วทำไงแล้วมันจะขับขี่มันจะกระด้างไหมครับเขาบอกว่าแหนบมันจะอาจจะออกอาการ
ใช่ ก็อยู่ที่เราเลือกใช้แหนบอีกครับ
ครับ
ค่า K ของแหนบก็มันก็มี
ครับ
ความแข็งความนุ่มของเขา
อ่า
เซตให้เข้ากับโช้ค
อ่าครับ
อย่างเนี้ยตอนมาก็เบิ้ลโช้คมา2ต้น รู้สึกว่ามันกระด้างไปแข็งไปก็ถอดออกเหลือแค่ต้นข้างละต้นเดียว
ครับ
ครับ
เอาจริงๆก็คือส่วนตัวเองผมทราบดีว่า แหนบก็คือสปริงอันนึงอ่ะมันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแหนบแล้วจะต้องเลวร้ายเสมอ
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นแหนบแล้วมันต้องกระด้างต้องสะเทือนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้รถแหนบ
ครับ แหนบนุ่มก็มี
นุ่มก็มี
<laughs> ใช่ใช่ครับ
แปลกแปลกครับผมว่าคันนี้ก็ไม่น่าจะกระด้าง
ครับ ครับคันนี้ช่วงล่างถือว่านุ่มสุดในกลุ่มแล้ว ครับ
คือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโหยางอย่างนี้ รถกระบะอย่างนี้ยกสูงด้วยอะไรนู้นเต็มไปหมดเลยรถต้องขับกระโดกกระเดกเป็นม้าอันนี้ไม่จริงนะครับ
ครับ ครับไม่จริงครับประมาณอูฐ <laughs> อ๋อล้อเล่นนะครับครับก็ขับดีครับพี่ขับดี
ก็คือ วิ่งเร็วได้ไหม
ได้ครับก็ใช้ความเร็วบนท้องถนนเราต่อทะเบียนถูกต้องก็คือวิ่งใช้
ครับ สมมติว่าความเร็วเดินทาง 120
บนถนนดำอยู่แล้ว ครับ
ไม่เกิน120ก็วิ่งไปเรื่อยๆได้
ครับ ได้ครับ
บางคนอาจจะคิดว่ามันวิ่งได้แค่แบบ 60-70 ไปเรื่อยๆไม่จริง
ก็ด้วยสมรรถนะรถของเราที่เราเที่ยวกันอยู่นะพี่วิ่งถ้าใต้สุดเราก็พังงา
ครับ อ่า
จากหัวหินนะฮะไปพังงา
ครับ
ทางเหนือสุดพี่ไปเพชรบูรณ์แล้วมั้งครับประมาณนั้น
อืม ครับ
เขาค้อ
ครับ
ครับ
สบายไปไหนก็ได้ขึ้นเขาได้
ก็ไปได้ครับก็มีแอร์มีอะไรเดินทาง
ครับผมโหแจ๋วเลยนะครับก็โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณทางพี่หนุ่ยนะครับแล้วก็ช่างเขียว
ครับ ครับผม
นะครับที่มาเรียกว่ามาแฉไอ้เจ้า BIG M คันนี้ให้ดู
ครับ
นะครับผมก็ คือฟังแล้วรู้สึกดีใจอ่ะมีคนรักนิสสันเหมือนกัน
ครับ <laughs>
เฮ้ยอย่าเพิ่งด่านะนี่เรื่องจริงนะเพราะแบบคือ พี่แล้วถามหน่อยว่าอนาคตเนี่ยรถนิสสันคนจะกลับมาเล่นเยอะขึ้นไหม
ผมว่าตอนเนี้ยผมเห็นเด่นทางเรียบก็เริ่มมาแล้วนะพี่
อ่า
ในสไตล์อเมริกันนะพี่นะ
อ่าอ่า
เป็นตัวนิสสันตัว body นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไอตัวเครื่อง QD เนี่ยถามว่าคนใช้เยอะไหมผมว่าตอนนี้คนใช้เยอะมาก
แล้วตอนก่อนที่เขาไม่ใช้กันเพราะอะไรครับ
เยอะมาก ผมว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเครื่องญี่ปุ่นที่หาได้ยากกับ
ครับ
ความร้อน
อืม
ที่ค่อนข้างเป็นปัญหาเลยสำหรับเครื่องตัวนี้
ครับ
ครับ
อันนี้เราแก้แล้ว
แล้วครับ
สมมุติคนอยากได้เฮ้ยอยากไปซื้อ QD 32เนี่ยซื้อที่ไหนตอนนี้
ก็เชียงกงผมว่ายังพอหาได้อยู่ครับพี่
อ่าฮะ
ครับ
ครับโอเคได้ครับก็สาระเต็มๆนะครับสำหรับคนที่เป็นนิสสัน lover แต่เป็นสายทางวิบากนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับช่างเขียวครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่หนุ่ยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกรูปครับ 1 2 3เรียบร้อยครับ